ถนนแห่งความตาย ประพันธ์โดย ชายขี้เหล้าสตอรี่ เรื่องต่อไปนี้เป็นสิ่งที่คุณนิชาได้รับการบอกเล่าจากพ่อเลี้ยงของเธอมาอีกที คุณพ่อเป็นชาวสหรัฐอเมริกาโดยกำเนิด ที่ใช้ชีวิตช่วงเกษียณอายุในประเทศไทย และแต่งงานกับคุณแม่ของคุณนิชา อยู่กินด้วยกันมาหลายปี จนสามารถพูดสื่อสารภาษาไทยได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่ง คุณพ่อบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและไม่มีทางลืม ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดของท่านเอง เมื่อครั้งสมัยที่คุณพ่อยังเป็นเด็ก โดยขอใช้นามสมมุติแทนคุณพ่อว่าคุณแดนนี่ เรื่องมีอยู่ว่า ขณะนั้นคุณแดนนี่ยังเป็นเพียงเด็กชายที่พักอาศัยอยู่กับพ่อแม่และพี่ชายในรัฐแห่งหนึ่ง ที่เป็นชนบทอันห่างไกล พ่อของคุณแดนนี่มีอาชีพขับรถบรรทุกขนไม้ ส่วนแม่เป็นพนักงานประจำร้านอาหาร โดยความที่พ่อและแม่ของคุณแดนนี่ต้องออกไปทำงานพร้อมกันเกือบทุกวัน เลยทำให้เขาและพี่ชายต้องอยู่กันตามลำพังสองพี่น้อง แบบนี้หลายครั้ง มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่อย่างหนึ่ง คือบ้านของคุณแดนนี่เป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ติดกับถนนใหญ่ ที่มีรถบรรทุกขับผ่านหลายคัน เพราะเป็นเส้นทางหลักสำหรับขนย้ายสินค้าขนาดใหญ่ คุณพ่อเลยมักจะย้ำกับพี่ชายของคุณแดนนี่เสมอว่าให้ดูแลน้อง อย่าออกไปเล่นใกล้ถนน เพราะอาจจะถูกรถชนเอาได้ อีกอย่างคือให้อยู่แต่เพียงในบ้าน และล็อกประตูเอาไว้ให้แน่นหนา หากใครที่ไม่ใช่คนในครอบครัวมาเรียก ห้ามเปิดประตูเป็นอันขาด เนื่องจากกลัวว่าจะเป็นโจรเข้ามาขโมยของ รอบๆนี้มีแต่ครอบครัวเราเป็นบ้านหลังเดียวเท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมาพี่น้องทั้งสองได้ปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อเป็นอย่างดี ช่วงวันหยุดยาวฤดูร้อนรอบนี้ ทุกอย่างยังคงดำเนินไปตามปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อได้บอกกับเขาและพี่ชายว่า วันนี้จะเข้าไปในเมือง เพราะแม่ของเขาถูกตำรวจจับเมื่อตอนเช้า โดยข้อหาทะเลาะวิวาทในที่ทำงาน เมื่อถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุม ตรวจสอบยังพบอีกว่า แม่เป็นผู้อพยพเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย คุณพ่อจึงจำเป็นต้องขับรถเข้าไปในเมืองอย่างเร่งด่วน เพื่อจัดการกับปัญหานี้ ทางคุณแดนนี่และพี่ชายยังเป็นเด็กที่ไม่เข้าใจในเรื่องของกฎหมาย พวกเขามองว่าพ่อคงจัดการได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ซึ่งคุณพ่อก็ไว้ใจให้ทั้งสองคนอยู่บ้านกันตามลำพัง เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเกิดเหตุร้ายอะไรมาก่อน หลังจากที่คุณพ่อขับรถเข้าไปในเมืองแล้ว คุณแดนนี่และพี่ชายก็เอาแต่คุยกันถึงเรื่องแม่ แต่ด้วยความที่เป็นเด็ก เรื่องที่คุยจึงเปลี่ยนการเล่นอย่างอื่นภายในบ้านแทน เวลาผ่านไปจนถึงตอนเย็นยังไม่มีวี่แววว่าคุณพ่อจะกลับมาสักที แต่โชคยังดีที่พอจะมีอาหารและขนมไว้กินแก้เบื่อได้อยู่บ้าง แกรก แกรก เสียงบางอย่างกำลังกระทบกับบานหน้าต่างกระจกจนเกิดเสียงดัง คุณแดนนี่และพี่ชายรีบวิ่งไปยังที่บานหน้าต่างเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขามองเห็นกวางตัวใหญ่กำลังใช้เขาแหลมดันกระจกอยู่ เมื่อกวางตัวนั้นเห็นว่ามีเด็กสองคนเดินมาใกล้หน้าต่าง มันจึงเดินห่างออกไปจนถึงบริเวณหน้าบ้านที่ติดกับถนนใหญ่ คุณแดนนี่รู้สึกตื่นเต้นกับการที่ได้เห็นกวางตัวนี้มาก มันทั้งตัวใหญ่ มีเขาที่สวยงาม นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นกวางตัวเป็นๆ ซึ่งปกติจะเคยเห็นแต่ในหนังสือกับหัวกวางตายแล้วที่สตาฟเอาไว้ตามเพดานสำนักงานหรือบ้านคนรวยในเมืองเท่านั้น เขาจึงเปิดประตูแล้วเดินตามไปดูกวางตัวนั้นที่หน้าบ้าน แต่ถูกพี่ชายมาดึงตัวเพื่อห้ามเอาไว้ คุณแดนนี่ไม่ยอม เพราะเขาอยากจะไปดูให้ใกล้กว่านี้ จึงเกิดการขัดขืนกับพี่ชายที่พยายามจะห้าม ระหว่างที่กำลังทะเลาะกันอยู่ คุณแดนนี่สังเกตเห็นว่ากวางตัวนั้นได้วิ่งข้ามถนนไปอยู่อีกฝั่งอย่างรวดเร็ว เขาจึงหยุดทะเลาะกัน แล้วหันไปมองที่กวางตัวนั้นอีกครั้ง อีกฝั่งของถนนเป็นป่าทึบ ซึ่งบริเวณแถวนี้ไม่มีบ้านคนอื่นเลย นอกจากครอบครัวของเรา คุณแดนนี่เดินไปจนเกือบถึงขอบถนน โดยที่มีพี่ชายเดินตามออกไปด้วย ทั้งคู่หยุดแล้วมองไปที่กวาง เจ้ากวางตัวนั้นมันก็จ้องมองกลับมาหาพวกเขาด้วยเช่นกัน ที่ป่าด้านหลังมีร่างของเด็กสองคนเดินแหวกพุ่มไม้ออกมา คนแรกที่เห็นเป็นเด็กผู้หญิง ส่วนอีกคนที่เดินตามมานั้นเป็นเด็กผู้ชาย ดูไปแล้วน่าจะอายุพอๆกับคุณแดนนี่ เด็กทั้งสองเดินมายืนใกล้ๆกับกวาง ก่อนที่จะหันมามองคุณแดนนี่และพี่ชาย เด็กผู้หญิงกวักมือเรียก เหมือนต้องการให้พวกเราข้ามถนนไปหา แต่คราวนี้เป็นพี่ชายที่เดินก้าวออกไปเป็นคนแรก จนเกือบจะถึงกลางถนนตามการเรียกของเด็กผู้หญิง คุณแดนนี่เริ่มรู้สึกแปลกๆ เลยรีบตามไปดึงเสื้อพี่ชาย ให้กลับเข้ามาออกห่างจากถนน เสียงแตรรถบีบดังเตือนมาแต่ไกล ทำให้พี่ชายได้สติก่อนที่จะวิ่งกลับมาหน้าบ้าน พร้อมคุณแดนนี่ ที่มาของเสียงมาจากรถบรรทุกที่บีบไล่ให้ทั้งคู่ออกจากถนน เมื่อรถบรรทุกขับผ่านมาถึงหน้าบ้าน คนขับได้ตะโกนด่าพวกเขาว่าทำไมถึงออกมาเล่นบนถนน โชคดีที่มองเห็นเลยบีบแตรเตือนได้ทันก่อน ไม่อย่างนั้นคงถูกรถเหยียบไปแล้ว คุณแดนนี่ได้บอกคนขับรถบรรทุกว่า มีเด็กสองคนที่ยืนอีกฝั่ง กวักมือเรียกให้ไปดูกวาง พอคนขับรถบรรทุกได้ฟัง เขาก็ถึงกับเงียบ เปลี่ยนจากคนที่กำลังโกรธ กลายเป็นคนที่มีอาการตื่นตระหนกในทันที คนขับรถบรรทุกมองไปที่ถนนอีกฝั่ง แล้วสักพักเขาก็รีบหันกลับมาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะพูดกับคุณแดนนี่ว่า ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว ให้ทั้งคู่รีบกลับเข้าบ้าน แล้วล็อกประตูให้แน่น ก่อนที่จะขับรถออกไปในทันที หลังจากรถขับผ่านไปแล้ว พวกเรามองไปที่ฝั่งตรงกันข้ามอีกครั้ง และยังคงเห็นเด็กทั้งสองคน และกวางยืนอยู่ที่เดิม เด็กผู้หญิงกวักมือเรียกให้ข้ามถนนมาอีกครั้ง แต่เนื่องจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ก็เกือบถูกรถบรรทุกชน ทำให้พวกเราทั้งคู่มีสติมากขึ้น และไม่ได้เดินตามออกไปที่ถนน เด็กผู้หญิงเมื่อเห็นพวกเราไม่ยอมเดินออกมา เธอได้แสดงออกทางสีหน้าที่ดูเหมือนว่ากำลังไม่พอใจ เธอเดินเข้าไปใกล้กับกวางที่เราเห็นในตอนแรก ซึ่งกวางตัวนั้นกำลังก้มหัวลงมาหาเด็กผู้หญิง เธอยื่นมือไปจับที่เขากวาง และกระตุกเขาคู่นั้นอย่างแรง ก่อนที่จะปล่อยมือออกมา การทำแบบนั้นส่งผลให้กวางตัวนั้นคอหักพับลงมา จนเกือบติดกับพื้น แต่มันก็ยังคงยืนนิ่ง เหมือนไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด เด็กผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหลัง อยู่ดีๆก็หัวเราะเสียงดังออกมา เด็กทั้งสองเริ่มหัวเราะพร้อมๆกัน และมองมาทางพวกเราด้วยใบหน้าที่น่ากลัว คุณแดนนี่และพี่ชาย เมื่อได้เห็นแบบนั้น ก็พากันร้องไห้ รีบวิ่งหนีเข้าบ้านด้วยอาการหวาดกลัว พี่ชายล็อกประตูด้วยอาการมือสั่น ก่อนที่จะพาคุณแดนนี่วิ่งขึ้นห้องนอนที่ชั้นสองของบ้าน พวกเรากลัวกันมาก จนต้องนั่งเบียดอยู่บนที่นอน นี่ก็เริ่มมืดแล้ว แต่พ่อก็ยังไม่กลับบ้านมาสักที เป็นเวลาเกือบชั่วโมง ที่ต้องอยู่อาการหวาดระแวงแบบนั้น คุณแดนนี่ถามพี่ชายว่า เด็กสองคนนั้นเป็นผีหรือเปล่า ทางพี่ชายเองก็บอกไม่ทราบเช่นกัน ทั้งสองคนพากันเดาไปต่างๆนานา น่าแปลก ทั้งที่พวกเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้กันมานาน แต่กลับไม่เคยเจอเรื่องน่ากลัวแบบนี้มาก่อน คุณแดนนี่ได้ต่อว่าพี่ชาย ถึงเรื่องที่เดินออกไปกลางถนน จนเกือบถูกรถบรรทุกชน พี่ชายของเขากลับตอบไปว่า ตัวเองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น มารู้ตัวอีกทีเพราะเสียงแตรดังจากรถบรรทุกนั่นแหละ นี่ถ้าช้าไปกว่านี้ คงมีหวังตายกันทั้งคู่แน่นอน สำหรับเด็กอย่างพวกเรา นี่ก็ถือว่าเหมือนฝันร้าย ที่อาจจะหนีออกมาให้ได้ ตอนนี้เราได้แต่หวังว่า เมื่อไหร่พ่อจะกลับมาสักที ทุกอย่างน่าจะจบลงแค่นี้ แต่ท่ามกลางความเงียบ ได้มีเสียงร้องที่แปลกประหลาด ดังขึ้นจากข้างนอกบ้าน เป็นเสียงร้องดังลากยาว ฟังแล้วไม่เหมือนเสียงที่คนจะทำเลียนแบบได้ พอตั้งใจฟังดีๆ มันคล้ายเสียงร้องของสัตว์ พวกเราที่ได้ยินเสียงนั้น ตกใจลุกขึ้นยืน หันมามองหน้าพร้อมกัน คุณแดนนี่ถามพี่ชายว่า นั่นมันเสียงตัวอะไร พี่ชายบอกว่าจะลองไปส่องดูที่หน้าต่างห้องนอน แต่มีข้อแม้ว่า คุณแดนนี่ต้องมาด้วยกัน เราทั้งคู่มีทั้งความกลัวและความอยากรู้พอๆกัน จึงตัดสินใจดูให้รู้ไปเลยว่า มันคือตัวอะไรที่มาส่งเสียงข้างนอกบ้าน คุณแดนนี่และพี่ชาย ยืนจ้องดูสิ่งที่อยู่ข้างนอก พวกเขาได้เห็นว่ากวางตัวนั้นกำลังเดินข้ามถนนมาในสภาพคอหัก โดยที่มีเด็กผู้หญิงจูงเขาของมันอยู่ข้างหน้า ส่วนเด็กผู้ชายคอยเดินดันหลังกวางตัวนั้นจากข้างหลัง พวกนั้นกำลังเดินข้ามมาจนเกือบถึงบริเวณหน้าบ้านของเราแล้ว ยิ่งใกล้เท่าไหร่ ยิ่งได้ยินเสียงร้องของกวางตัวนั้นดังชัดมากขึ้น เด็กสองคนนั้นที่เดินมากับกวางแงนหน้าหันมามองพวกเราที่หน้าต่าง โดยเฉพาะเด็กผู้หญิง ซึ่งตอนนี้หน้าของเธอได้เปลี่ยนไปจนดูเหมือนกำลังจะบิดเบี้ยวผิดรูปอย่างน่ากลัว เธอยิ้มให้กับพวกเราพร้อมกับเขย่ากระตุกเขาบนหัวกวางที่จุงอยู่ไปอย่างแรง คอของกวางหักงอบิดไปมา ตามแรงกระชาก สิ่งที่ทำเหมือนเด็กคนนั้นเป็นพวกจิตใจไม่ปกติ เธอเขย่าโยกหัวกวางให้แรงขึ้นอีก จนลิ้นของมันปลิ้นห้อยลงมา เหมือนนัดกันมา คุณแดนนี่และพี่ชายเด้งตัวถอยออกพร้อมกัน เขาคิดว่าพวกนั้นต้องเป็นผีอย่างแน่นอน อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะมันจะทำร้ายเราได้หรือเปล่า พวกเรากลัวและไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดี ได้แต่ร้องไห้ เกาะแขนกันตัวสั่นด้วยความกลัว เสียงกวางยังคงร้องดังไม่หยุด แต่คราวนี้มีเสียงเด็กผู้หญิงฮัมเพลงตามมาด้วย บางทีก็มีเสียงแกรกแกรกดังที่หน้าต่างข้างล่าง เหมือนตอนที่พวกเราเจอกวางเมื่อตอนเย็น ทุกอย่างมีแต่ความกดดัน เสียงพวกนั้นมันกำลังจะทำให้พวกเราพี่น้องเสียสติ ท่ามกลางความรู้สึกเหล่านั้น มีเสียงรถขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ซึ่งได้ทำให้เสียงที่ได้ยินก่อนหน้านั้นเงียบหายไป คุณแดนนี่และพี่ชายเริ่มสงบจิตใจได้ขึ้นมาบ้าง พวกเราตัดสินใจที่จะเดินลงไปดูว่าใช่รถของพ่อหรือเปล่า และก็เป็นไปตามที่คิดเอาไว้ พ่อเคาะประตูตะโกนเรียกพวกเรา สิ่งที่ได้ยินเปรียบเสมือนเสียงสวรรค์ เราทั้งคู่เปิดประตูร้องไห้ เข้าไปกอดคุณพ่อด้วยความดีใจ พ่อบอกว่ากว่าจะทำธุระเรื่องของแม่เสร็จก็ดึกพอดี อีกทั้งยังต้องพาแม่ไปที่โรงพยาบาล เพราะมีบาดแผลหลายจุดจากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงาน ที่เป็นคดีความในวันนี้ เลยทำให้กลับช้า และยังบอกอีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลด้วยกัน เรื่องของแม่ที่ต้องเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลทำให้พวกเราเกือบจะลืมเรื่องน่ากลัวที่เพิ่งจะเจอมาเมื่อสักครู่ จนกระทั่งถูกคุณพ่อถามถึงว่าทำไมทั้งคู่ต้องร้องไห้หนักกันขนาดนั้น แค่กลับช้าเฉยๆ ไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่อะไรมากนัก สำหรับคุณพ่อแล้ว เขามองว่าการให้เด็กสองคนอยู่บ้านกันตามลำพัง ถือเป็นเรื่องปกติในมุมมองของผู้ใหญ่ ถือเป็นการฝึกความรับผิดชอบอย่างหนึ่ง เมื่อคุณพ่อถามมาแบบนั้น พี่ชายจึงเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังในทันที พ่อดูมีท่าทางตกใจเล็กน้อย และยังย้ำอีกทีว่า แน่ใจหรือเปล่าที่เห็นแบบนั้น พวกเรายืนยันหนักแน่นว่า นี่คือเรื่องจริง พ่อเดินไปนั่งที่โต๊ะกินข้าว แล้วเรียกเราทั้งคู่ให้ตามมา คุณพ่อได้บอกให้เราฟังว่า ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า เพราะมันมีเรื่องเล่าในหมู่ของคนขับรถบรรทุกที่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงมามากน้อยแค่ไหน บางทีอาจจะเป็นการแต่งเติมพูดเกินความเป็นจริงไปบ้าง สมัยที่พ่อได้เริ่มทำงานใหม่ๆ ตอนนั้นแม่ได้กำลังอุ้มท้องพี่ชายของคุณแดนนี่อยู่ ครอบครัวของเราอาศัยอยู่ในห้องพักเล็กๆ และต้องเดินทางไกลมากเพื่อไปทำงาน จนเริ่มมีความคิดว่า อยากจะหาบ้านที่หลังใหญ่มากกว่านี้ ยิ่งถ้าอยู่ใกล้บริษัทขนส่งด้วยก็ยิ่งดี จนกระทั่งได้รับการแนะนำจากหัวหน้าในที่ทำงาน ซึ่งนั่นก็คือบ้านหลังนี้ที่เราอยู่กันในขณะนี้ โดยมีข้อเสนอว่าจะไม่มีการเรียกเก็บค่าเช่า แต่ขอให้เพิ่มเวลาทำงานแทน หัวข้อที่สำคัญคือ บ้านหลังนี้เคยมีประวัติคนที่อยู่มาก่อน เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก ที่พี่สาวกับน้องชาย ซึ่งทั้งสองคนนี้จัดอยู่ในกลุ่มของเด็กที่มีปัญหาทางจิตขั้นรุนแรง ในวันที่พ่อแม่กำลังนอนหลับในตอนกลางวัน มีกวางตัวใหญ่ได้เข้ามากินหญ้าที่หน้าบ้าน แต่เขาบนหัวของมันดันเกิดติดอยู่กับแผ่นตะแกรงเหล็ก ที่วางเอาไว้ใกล้กับหน้าต่างบ้าน เด็กผู้หญิงที่เห็นกวาง เธอเดินออกมาด้วยความหวังดี อยากจะช่วยดึงตะแกรงออกให้ แต่ด้วยความที่เธอมีความผิดปกติทางจิต จึงพยายามดึงแผ่นตะแกรงออกอย่างแรง และกระตุกเขาของมันไปมาเหมือนกับเป็นเรื่องสนุก การทำแบบนั้นส่งผลให้กวางตกใจ มันยกหัวดันเขาขึ้นอย่างแรง ทำให้เด็กผู้หญิงที่กำลังดึงตะแกรงถูกเขากวางขวิดลอยขึ้นจนตัวของเธอติดกับหัวของมัน ซึ่งทำให้กวางตัวนั้นคลั่งกว่าเดิม มันวิ่งไปทั้งที่มีเด็กผู้หญิงติดอยู่บนหัว จนถึงกลางถนน ก่อนที่จะหมุนตัวสะบัดเขาไปมา เพื่อให้เธอหลุด เด็กชายที่เห็นพี่สาวถูกกวางเหวี่ยงไปมากลางถนน จึงวิ่งตามออกมาเพื่อจะช่วยพี่สาว แต่โชคร้ายมีรถบรรทุกขับผ่านมา ซึ่งเป็นไปได้ว่าคนขับอาจจะเมาหรือหลับใน กวางและเด็กทั้งสองถูกรถบรรทุกชนเข้าอย่างแรง กว่าคนขับจะรู้ตัว ก็ได้ลากศพทั้งสามไปไกลมากแล้ว คนขับที่รู้ว่าชนคนตาย ได้ทิ้งรถแล้วหนีหายไป ไม่กลับมาทำงานอีก ไม่มีใครรู้ว่าเขาหลบหนีไปที่ไหน หลังเกิดเรื่องทางพ่อแม่ของเด็กขายบ้านหลังนี้ต่อให้กับหัวหน้าในราคาที่ถูกมาก ก่อนที่จะย้ายออกไป โดยที่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้หัวหน้าฟัง เป็นที่ร่ำลือในกลุ่มของคนขับรถบรรทุก ถึงการพบเจอวิญญาณเด็กสองคนนั้นหลายครั้ง บางทีก็เห็นกวางตัวใหญ่ มีเด็กห้อยติดอยู่บนหัว กระโดดตัดหน้ารถบ้าง หรือบางครั้งก็เห็นเป็นเด็กผู้หญิงกำลังคลานข้ามกลับไปที่ถนนอีกฝั่ง ในส่วนของเรื่องการพบเจอผีเด็กทั้งสอง คุณพ่อคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องเล่ามากกว่า เพราะตัวท่านเองเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ อีกทั้งได้ที่อยู่ใกล้ขนส่งและฟรีแบบนี้จึงขอตอบรับข้อเสนอไป ตั้งแต่อยู่มาคุณพ่อไม่เคยเจอผีเด็กสองคนนั้นเลย แม้แต่ครั้งเดียว ทั้งเวลาขับรถและอยู่ที่บ้าน แต่ไม่คิดว่าแดนนี่กับพี่ชายจะมาเจอแทน หลังจากวันนั้นเราพี่น้องตัดสินใจ ที่จะไม่อยู่บ้านกันเองอีกเลย เพราะกลายเป็นความกลัวฝังใจ ทุกครั้งที่เป็นวันหยุด จะขอติดรถไปทำงานกับคุณพ่อด้วยทุกครั้ง ถึงแม้การทำแบบนี้จะทำให้คุณแดนนี่และพี่ชายจะถูกเพื่อนรุ่นเดียวกันล้อเลียนก็ตาม จนถึงช่วงที่คุณพ่อและคุณแม่ ได้ย้ายงานไปทำที่อีกรัฐ เลยจำเป็นต้องย้ายที่อยู่ออกจากบ้านหลังนี้ตามไปด้วย เรื่องทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องที่คุณนิชาได้รับการบอกเล่าจากคุณพ่อมาอีกที โดยที่ท่านยืนยันว่าเรื่องที่พบเจอเป็นความจริงที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก หลังจากที่ได้ฟังจนจบ คุณนิชาได้ถามคุณพ่อในเรื่องที่สงสัยเกี่ยวกับกวางตัวนั้น เธออยากรู้ว่ากวางที่คุณพ่อเห็นมันเหมือนกับกวางปกติทั่วไปเลยหรือเปล่า มีอะไรที่น่าแปลกใจบ้างไหม คุณพ่อบอกว่าตอนที่เข้าไปดูใกล้ๆครั้งแรก มันเหมือนกวางตัวผู้ทั่วไป ตัวใหญ่ มีเขาที่สวยงาม จัดว่าเป็นกวางที่มีสภาพร่างกายสมบูรณ์มากเลยทีเดียว หากดูจากภายนอก ไม่มีทางรู้ได้เลยว่า กวางตัวนี้ไม่ได้มีชีวิตตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่าทำไมคุณพ่อกับพี่ชายถึงได้เห็นกวางตัวนั้น แม้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้น คุณนิชาที่ได้ฟังบอกคุณพ่อว่า ในไทยเองก็มีเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับตัวตายตัวแทนอาจจะเป็นไปได้ว่า ทั้งหมดนี้คงเป็นการถูกชักจูงให้ไปตายโดยตรงจากผีเด็กทั้งสองคน เพราะทุกอย่างดูบังเอิญคล้ายกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังที่อยู่ และพ่อของท่านที่มีอาชีพขับรถบรรทุกขนไม้ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เด็กสองคนที่ตายก็คือรถบรรทุก อีกทั้งมีพี่น้องสองคนที่อายุใกล้กันเหมือนกับผีเด็กทั้งสองอีก หากวันนั้นคนขับรถบรรทุกไม่ได้เห็นคุณพ่อกับพี่ชาย และบีบแตร เตือนตั้งแต่ระยะไกลเอาไว้ก่อน ป่านนี้อาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงไปแล้วก็ได้ คุณพ่อที่ได้ฟังคุณนิชาได้บอกว่ามันเป็นเหตุผลที่น่าทึ่งมาก เขาไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลย ฟังแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คุณพ่อได้พูดปิดท้ายเอาไว้ หากมีโอกาสได้กลับไปที่นั่นอีกครั้ง ก็อยากจะชวนคุณนิชาให้ไปดูด้วยกัน แน่นอนว่าคุณนิชารีบปฏิเสธคุณพ่อในทันที ถึงแม้ว่าตัวเธอจะเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องผีมากแค่ไหนก็ตาม